สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์นะคะของคนสองคนที่ ตั้งแต่ได้รู้จักกัน ได้เจอหน้ากัน มีความรู้สึก feel like home นะคะหรือรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้เจอคนที่เป็นคนในครอบครัว ได้เจอคนที่เหมือนกับเราตามหามาตลอดชีวิตอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะ Energy ในฝั่งของเขาเนี่ย ตอนนี้เขาพยายามที่จะ balance ทุกๆอย่างในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาในเรื่องของงานเงิน เวลาให้ตัวเอง เวลาให้คนที่เขารักหรือว่าคนที่เขามีใจให้ แล้วก็พยายามที่จะ balance เวลาให้กับครอบครัวด้วยนะคะ คนคนนี้คือในฝั่งเขาอ่ะ เขาพยายามที่จะเหมือนกับทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด โอเคที่สุด และทุกคนก็มีความสุขที่สุด รวมถึงตัวเขาด้วยนะคะ ในขณะที่ energy ฝั่งคุณเนี่ย energy ฝั่งคุณคือ คุณค่อนข้างอารมณ์ดีนะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ประมาณแบบเดือนนึง อาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอารมณ์ดี แล้วคุณก็พร้อมที่จะมอบความรักให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนน้องแมว น้องหมานะคะ คนที่คุณรักหรือคนที่คุณมีใจให้ คือคุณพร้อมที่จะเหมือนกับใจดีกับทุกคน ทำดีกับทุกคน คืออารมณ์ดีอะ แล้วก็แบ่งปันความสุข แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆให้คนอื่นด้วยนะคะ energy คุณดีมากนะ ในฝั่งคุณนะคะ คราวนี้ ในส่วนตัวของเขาเนี่ย เวลาที่เขามองมาที่คุณเนี่ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีอะไรอัปเดตอยู่เสมอเลย เป็นคนที่เหมือนกับชีวิตมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอ มีเรื่องราว มีข่าวคราวอะไรเงี้ยแบบมาอัปเดตตลอดเลย ไม่ชีวิตคุณดูไม่น่าเบื่อในสายตาเขานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับ energetic แล้วก็ชอบหาอะไรทำอยู่เรื่อยๆ ไม่เคยอยู่นิ่ง มักจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ colorful นะ คือทำอะไรได้หลายอย่าง เก่งรอบด้าน แล้วก็มีการเดินทางไปนั่นมานี่อยู่ตลอด อาจจะดูยุ่งๆนิดนึงอะไรเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณนะคะ แล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าเขาได้อยู่กับคุณ ชีวิตเขาคงไม่น่าเบื่อนะคะ แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณอะเวลาที่คุณมองเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้บ้างานมากเลย คุณมองว่าเขาเป็นคนที่บ้างาน ให้งานมาที่หนึ่ง ให้ความสำคัญกับหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองอะไรเงี้ย เรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับฐานะทางการงาน การเงินอะไรประมาณนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นแบบ workaholic ก็คือบ้างานมาก แล้วก็มี คุณยังมองว่าตัวเขาเป็นคนที่มีโกในชีวิตชัดเจน เช่นแบบอยากมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ไปจนถึงตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ แล้วเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรเขามีแผนในการเดินชัดเจนอะค่ะ แผนหมายถึงว่าเดินไปสู่เป้าหมายอะไรเงี้ย ประมาณนี้ อันนี้คือภาพที่คุณมองเขา คราวนี้ ในฝั่งของตัวเขาเนี่ยนะคะ เวลาที่เขามองมายังความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เขาอะ ยังเหมือนกับ คือไพ่เดอะมูนเนี่ยมันเหมือนกับยังตัดสินใจไม่ได้ว่า ตกลงในความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นไปได้มากกว่าที่เป็นอยู่ณปัจจุบันไหม คือแม้ว่าสถานะปัจจุบันจะเป็นยังไง เขายังไม่แน่ใจว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปในทางซ้ายหรือทางขวา มันจะเดินหน้าหรือว่าจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ประมาณนี้นะคะ คือมันไม่ชัดเจนอะมันดูไม่ชัดเจน และ ในความรู้สึกเขาเวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ใช่แค่ ว่าความสัมพันธ์มันดูคลุมเครือนะ เขายังรู้สึกว่าตัวเขาเองก็คลุมเครือ คุณเองก็คลุมเครือ เขารู้สึกแบบนี้คือ คลุมเครือกันทั้งสองฝ่ายประมาณนี้นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาคุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันสามารถนำพาให้ทั้งตัวคุณและเขาอะไปสู่จุดที่มีความสุข ไปสู่จุดที่มันประสบความสำเร็จได้ แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณสองคนเป็นคนที่ดีขึ้น ทั้งคุณและเขาอะไรเงี้ย อันนี้คือที่เวลาที่คุณมองอะนะคะ แล้วมากไปกว่านั้นคือ คุณรู้สึกว่าการที่ ได้เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาอะ มันทำให้ ตัวคุณน่ะมีการเติบโตก้าวหน้า หมายถึงว่าในเชิงของนิสัยใจคอ วุฒิภาวะอะไรประมาณเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณโตขึ้น และตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากความสัมพันธ์นี้ด้วย นั่นเองนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขา นำมาสู่ความสัมพันธ์นี้เสมอมา คือ การปากไว <laughs> เหมือนเขาเป็นคนเหมือนเวลาไม่ได้คิดก่อนพูดสักเท่าไหร่ เวลาที่คุยกับคุณเรื่องความสัมพันธ์นี้ค่ะ เวลาที่สนทนากันเรื่องว่าความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เรื่องของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย ตัวเขารู้สึกว่าเวลาที่เขา พูดหรือว่าสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์น่ะ มีแต่คำพูดที่มัน อาจจะทำร้ายจิตใจคุณ หรือว่าพูดแล้วมันแบบคนฟังสะเทือนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขารู้สึกว่าเขานำปัญหาเข้ามาสู่ความสัมพันธ์นี้ เขาเป็นคนที่นำปัญหาเข้ามาประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณคิดว่า ตัวคุณน่ะ เป็นคนที่นำ นำ คือคุณน่ะคิดว่าตัวเองกับเขาเป็นคู่กัน คุณก็เลยคิดว่า เขาเป็นคนนำปัญหาเข้ามา ส่วนคุณน่ะนำวิธีการแก้ไขในความสัมพันธ์น่ะเข้ามา ก็คือถ้าเขานำปัญหาเข้ามา คุณเป็นคนแบบคิดหาทางออก คิดหาวิธีแก้ ถ้าปัญหาในความสัมพันธ์มันคือการเราอยู่ไกลกัน คุณก็เป็นฝ่ายที่เดินทางมาอยู่ใกล้เขา ถ้าปัญหาของความสัมพันธ์คือทำงานที่เดียวกันเป็นแฟนกันไม่ได้ คุณก็เลยเหมือนกับย้ายที่ทำงาน หรือถ้าปัญหาของความสัมพันธ์คือ อะไรอีกอะคือมันมีหลายๆตัวอย่างนะคะที่สามารถยกมาได้ แต่ว่าเค้กไม่รู้ว่าควรจะไหมยกตัวอย่างอีกอันนึง เช่น คุณมีแฟนอยู่แล้ว หรือกำลังจะเลิกกับแฟนแต่ยังเลิกไม่ขาดอะไรเงี้ย และอยากให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนอะไรเงี้ย คุณก็แค่ทำให้มันชัดเจน ก็คือคุณอาจจะต้องเลิกกับแฟนคุณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็ตัดสินใจเลิก เพื่อทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ อะไรที่มันคลุมเครือ คุณรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นฝ่ายทำให้ เคลียร์ นี่คือสิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์ คุณนำทางออกของการแก้ปัญหา คุณนำความเชื่อ แล้วก็พลังงานดีๆในเชิงที่ว่าเราเป็นเนื้อคู่กันอ่ะ คุณนำพลังงานเหล่านี้เข้ามาสู่ในความสัมพันธ์ ในขณะที่ตัวเขารู้สึกว่าเขานำแต่ปัญหาเข้ามาอะไรเงี้ย หรือนำแต่คำพูดที่มันไม่น่าฟังเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ในฝั่งของตัวเขาเนี่ย เขารู้สึกว่าสิ่งที่มัน challenge มากๆ หรือว่าท้าทายมากๆเลยคือการให้ commitment กับคุณ คือการขอคุณเป็นแฟนอะไรเงี้ย คือการประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยเราสองคนเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย เนี่ยเขารู้สึกว่ามันท้าทายมาก มันเป็นสิ่งที่เขายัง ต้องใช้ความกล้ามากๆอะค่ะในการทำ ในการพูดว่าเขารู้สึกยังไงแล้วขอคุณเป็นแฟนอะไรเงี้ย หรือการบอกทุกๆคนว่าคุณกับเขา คบกันนะ หรือคุณกับเขากำลังจะแต่งงานกันนะอะไรเงี้ย เขาต้องใช้ความกล้า มากๆในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่า challenge ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีอยู่2อย่าง คือ 1 คุณจะเข้ากับครอบครัวเขาได้ยังไง 2 คุณจะเข้ากับเพื่อนเขาได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันดูยากจังเลย มันจะเป็นไปได้ไหม หรือคุณจะทำมันได้ดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ คือความชัดเจน คือการพูดกันตรงๆว่าเขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้เรามาคุยกัน ตอนนี้เราคบกันอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราแค่เป็นคนคุยกัน หรือตอนนี้เราคบกันมานานแล้ว เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันอะไรเงี้ย เขาต้องการให้ความชัดเจน ความกระจ่างมันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ในขณะที่ตัวคุณ สิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้นะมากที่สุดเลย คือคุณอยากจะบอกให้เขารู้ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน แบบรักมากๆ แล้วก็จริงใจกับเขาแค่ไหน คุณอยากมีอนาคตร่วมกันกับเขายังไงอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดๆเลยคือคุณ อยากบอกให้เขารู้นะว่าคุณน่ะรักเขามากๆ นี่คือสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นณตอนนี้เวลานี้ที่กำลังอ่านไพ่อยู่เนี่ยนะคะ คราวนี้มาดู outcome กัน หรือว่าผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ ผลลัพธ์ของความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้บอกรักเขานะ และเขาเองก็จะบอกความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะ แต่แค่อยากให้คุณ เขาเรียกอะไรนะ ตั้งใจฟังดีๆแล้วกันเวลาที่เขาพูด เพราะคนคนนี้จะไม่พูดบ่อยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องของความรู้สึกตัวเองสักเท่าไหร่ คนคนนี้ ถ้าเขาบอกรักคุณนะ คุณก็รอแบบปีละครั้งอย่างเงี้ย เขาอาจจะพูดหนึ่งครั้ง <laughs> ในวันเกิดคุณหรือในวันครบรอบคบกันอะไรอย่างเงี้ย เขาจะพูดหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้นก็ pay attention แล้วก็ตั้งใจฟังแล้วกัน เพราะน่าจะได้ฟังแค่แบบนานๆทีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คำว่ารักจากปากเขาอะนะ โอเค ในการ confirm นะคะ ก็คือฝั่งคุณเนี่ย เครู้สึกว่าคุณจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ ก็คือมีนกรกฎ ไม่มีพิจิกนะ ฝั่งคุณไม่มีพิจิกนะคะ มีนกรกฎหรือพฤษภตุลนะคะ อันนี้ฝั่งคุณเนาะ ฝั่งเขาเนี่ยอาจจะมีพิจิกตุลนะคะ หรือว่าไหนดูซิ พิจิกตุลสิงห์ จริงๆเขามีมีนกรกฎด้วยนะ มีนกับกรกฎด้วยนะคะ แล้วก็สิงห์ ตุล อันนี้คือฝั่งเขานะคะ ส่วนฝั่งคุณเป็นธาตุน้ำที่เป็นมีนกรกฎ แล้วก็พฤษภ นะคะ ตุลด้วยก็ได้นะคะ ประมาณนี้ คล้ายๆกันน่ะ มันมีอะไรกับของคุณกับเขาที่เหมือนกันด้วย แต่ว่าเค้กหาความเชื่อมโยงไม่ค่อยได้ บอกได้เท่านี้นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆ ในวันนี้ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ